ฮะเน ลาม เอาต่อจากนี้สิได้เริ่มมหาราชกันที่สิบเอ็ดเศษในกันทั้งหมดภาคคำพี่เว้า มีคาถาหกสิบเก้ากันในกันมหาราชนักปราชญ์ผู้เพิ่นรู้กันฟังเรื่องต่อไป นะ นับแต่พามมันได้น้อยอ่อนกันหาทั้งชาลีไปเน่งนอนอยู่ดงไม้นะเข้าถึงสนใสเจ้าปะชีไสตุ่มไผ่พินาศไผ่ห่างบินเย็นเนื้ออยู่สบาย ละ ตลอดทั้งขอบข่ายในเขตจักรบาลบารมีมุงปวงพวงประชามีนามนะเมื่อนั้นเบลาลำสายันไก่คำอำมาตย์นำเฮลอมกว่าสายแกว่งบี ลำ ทวงที่เท้าเสวยราชมีความสุขหายจากโลกาทุกหมู่บริวารล้อม นะ เสวยผาแลงแล้วคันทูทรงโสดเสด็จเข้าม่านกังในห้องราชวัง นะ มีหมู่มุงมานกังฝูงหมู่ไฟประดับบรรทงในหอปางรวมไม่สีเงา ละ โพธสดีเมียเงานอนน้ำกันแนบแน่ยกหัตถาใส่เก่าแล้วนอนใส่ใบบาง นะอยู่ในมุงมันกังดูดังเมืองสวรรค์กองเสพงันประคมเสียงมวนละงมสมเบานะหน่อยหนึ่งจิตพระองค์เข้าในภวังค์ตั้งเที่ยงบรรทุมลาบเนนิ่งจวนเก่งก็เล่าฟาน นะ ฟานบามีชายศาสตร์สันคุณเกชลาการถือบัวตุมบัวบานยกมาถวายให้นะขาวนั่นสนใสเจ้าดีพระไทยสอยซื่นพระองค์ลูกตื่นขึ้นกะหนึ่งหูห่วมฟาน นะ พอแต่แจ้งสว่างนั้นจึงเรียกท่านหมอโหนเข้ามาท้ายทำนายฝันบอกการจริงแจ้ง นะ โหนจึงมาทำนายให้ถวายองค์ผู้วานาถว่าบ่มีเหตุหอนประการแท้นั้นสิ่งใด ล่ะแต่ว่ามืออื่นนั้นสิเห็นลูกหลานลักเข้ามาในภาลากันผ่านมาทางพี่ ชนใจดีใจด้วยตามมนเห็นบอกออกจากปังบ่สามาทากันละทาง นะ บาดนี้เก้าถึงพามมโนเท่านอน ข้างงาสว่างมาแล้วสิใหญ่กันเดินหน้าต่อไป คิดหอนน้องแก่นไทยการเมียมิงพันลายาอามิตานางเพ่งสิอยู่รอคอยถามนะได้ท้าสามาเลวดีใจอยากไปหอนนะ ปวดน้ำเมียกะพองนั้นใจสะบันนะสันกะนิง นะพอหอดวางหนึ่งนั้นเป็นทางแยกสองทางทางหนึ่งไปเมืองกะลึงละทางหนึ่งไปประเทศไซกันแบ่งกันสองทาง นะ พามาลงทางดันพาสองกันนาชาลีไปทางกำบันปูพามบ่รู้ว่าสิเข้าในคุมควงพญา ลา หน่อยบ่สาพญาเล่าลิงเอ็นเป็นตาพามสู้สู้กับกนาชาลีกันดงมาพลานยาม นะ พญามองดูหน้าคือลานโตทั้งกูบอกอำมาตย์ในลูไปเสินทานเท้าท่านทานพามนะพระองค์ถามเข้าเรื่องกันไหนเรื่องบริบูรณ์คว้าเอาหลานสองคนขึ้นใส่เผาเอาอุ้ม ภาษาสุนมาห่มห่อปางหรือพังยาบ่ว่างลูกลาปะลุมเราหลอกอูจูบสุมนะ ถามดูเรื่องจึงได้ไทยลานลักบริบูรณ์พูนสามไทยสองลานน้อย มีงัวควายม้วนมาอาจจะในหลายอย่างพร้อมเพพันเสื้อผ้ามีเทมากลาย มาไทยเจ้าชาลีลาดกันหาตามราคาพระบิดามาดมามนพร้อมนะไผก็โมทนาน้อมสนใจห้องโหอินลานโตพองให้ดังก้องลาดสว่าง นะ แล้วจึงจะแต่งตั้งเลี้ยงทานสู่โศกมีแนวใดโยโยกมอบมาเข็นหาย มีทางหวานข้าวใด ขางัวขวดใส่มีของใดดียกให้มาเลี้ยงอีพ่อพามนะตาแกอดข้าวน้ำเหนื่อยหน้าเหนื่อยนายเต็มที่ได้สิบห้าลาตีแต่ดุงพงไม่ลาม เวลาเดินไฟกว้างอิดหิวหลิวลีอิดหิวหลิวลีได้มาพอกองดีเลยบ่คำเบิ่งทองเลยมวนใส่ตาเพื่อลาม เหลียวเบิ่งคือซื่อเนื้อหน้าแดงปานคังนางฟาดจนยะผาตากะล้นเรือกลานนะหวานเข้าสมขนมนัวขวาใส่กินแล้วอยู่บ่ได้ทางทองอืดพองนะเลี้ยวเบิ่งพุงโลล่นนอนลงทองไข่หน่อยหนึ่งอยู่บ่ได้เสียงทองกันแตกโตม นะ พอปานฟ้าฟ้าตุ่มกะลงสู่ป่าเดียงอกทองตาพามสู่สุกแตกแตนกันเล่นมังนะอีตาพามตายข้างกลางบังใส่ลังจากเม็นหยังออกกุมเม็นเท่ากันทั่ววัง นะ ผู้ใดนั่งอยู่ใกล้เปื้อนเลอะโสกปรก ท้องตาพามสูโศกแตกไปกันสองข้าง นะตาแก่เลยตายข้างกลางบังบ่ได้สั่งจากแม่นยังฟาดพุ่งพุ่งเพียเหียหัว นะเมียบ่ได้ทราบด้วยพออยู่ห่างทางไกลกุงสนใจคู่สนาหาญาติบงพงเสือ ญาติตามพำเท่ารีบมาเอาเงินไทยบ่มีไผดีๆพ่อเสี่ยวทองคนนะจึงคนเอาของเขาในวังคือเก่าเผาสร้างศพเท่าแล้วเสร็จสิ้นทรงบุญนะในการครั้งนั้นพญาใหญ่สูญใส ใจกะนิ่งบุตตาประเวทองค์อ้วนเจ้า คิดอยากซื้นมาเข้าเสวยเมืองกันเลี้ยงไผ่สิ่งใดผิดพลาดพังเข้านี่บ่ถือนะประชาชนมืดอื้อตื้อกาสาธุโมทนายินดีนำพระราชาทุกประการสารเสีย อยากเสินสีไฟเจ้าให้ขึ้นมานักกะเลศสุนพระเวทและนาดเนื้อมาที่แก้วให้เต้ามา ละ หน่อยบ่ซาประสุมหมู่มุนตีในสิพีนครหลวงควงประสมมอนเสียน นะภายก็ยินดีด้วยจอมธรรมกันลิงลำยินดีนำทุกด้านการใส่แม่นบ่กินนะขาวนั้นพระพ่อเจ้าปัญญาใหญ่สูญใสเตรียมประชาชนไหลให้ทากทางทางกว้าง จากนครหลวงกว้างสีพีกันเมืองใหญ่ให้ถึงองค์ท่านเท้าผู้เนาข้างกันอยู่เขาละ วานยางสาจะได้ลวงเกตวันในถึงเขาวงกูดในทางทางทางเกียง ผลเมืองทางกายสายยิ่งห้องหูเสียงใจอยู่ตึงตึงบ่มีขานต่องานนะพากันออกจากบ้านตกแต่งแปลงทางบ่อนได้หกกะทากทางเตียนเพียนสร้างนะบ่อนได้สูงขุดทิมเอาดินพูนบ่อนได้ลุ่มซุ้มประสาพี่น้องบ่มีเว้าว่าเครื่อง นะ ก็พอคิดออดเจ้าเก้ากะม่อมจอมขวานบ่มีกว่าเก่งหยังคำคืนยืนสว ดูถนนเตียนเกียงยามเพียนระวังรอบประกอบด้วยกล้วยอ้อยสองข้างระวังทาง นะ ให้ให้เราตั้งเป็นระยะตามถนนบ่มีอืดมีจนกันทั่วแดนจานใบนะเขานั้นสนใจเจ้าเตรียมพูนกันพวกไปรีบจัดการพร้อมๆกองใส่เครื่องเกียน นะ ภาษาศูนย์ทั้งสิ้นน้ำเบิงเหลือหลายได้สิบองอโกเพนีกันมากไม่เหลือล้น โกลาโอนเมืองกวางนครหลวงขับขังจตุลุงกเสนาพญาจัดไว้พร้อม นะ ที่เดินดาวอนันเขตกาย ผลที่หนึ่งนั้นได้คือผลรถเดินถนนกระบวนยนต์ยานรถกันลังไหลป่านน้ำนะผลที่สองคือผลสร้างผลที่สามคือคนยางนะผลที่สี่เม่นมานาเน้นกันแผ่นดินบาเม่นฟ้าสีปีนดินสีลมทาลายหัก สีกระบวนพวนภาคสี จากสีพี่นี่ละมงมงใส่คีรีกวางวงโกดหิมเวทไปซื้นปาเวทเจ้ากันขึ้นเข้าสู่นครนะ บ่มีหนาวมีหอนฟ้อนแอนตามถนนจากแม่นคนเมาคนสี ฮีหูโซเว้าละสาวก็ไปแต่สาวเฒ่าก็ไปแต่เฒ่าเป็นซุ้มจุ่มใหญ่กุ้งสนใสกีสร้างงาเข้มเปลือกขาว มีเสนาเทียมเท้าทงใสไกวสบาดอีกหนึ่งตัวไพศาลเม่นพุทธดีเงา ชาลีเจ้ากำกันหาทรงเยงผ้าขาดแดงกาตะโพกสร้างงามโกดังมานี้นะจากสีพี่พ้นล้อมเพียงละบำลำปีนยามลาตีพักยังกลางเต็นปกประลำนะคำเมืดแล้วพูนพักหยุดนอนในดงดอนป่าลำหลวงหมู่คนนาเนน นะ พอเมื่อแสงสุริโยขึ้นไปเขายัวระญาติหมู่อมาตย์แวดล้อมป่าซาเสือกันลังลายละพากันลัดป่าไม้บากบันเพียนกะยันได้หลายวันหลายคืนไพพ้นตามก่อน นะเลี้ยวเบิ่งสนสนใหญ่กายดอนนอนป่าพระราชาออกหน้าป่าซาเสือยังตามนะพากันลัดเลี้ยงขามดงใหญ่ไผ่กว้างป่าซาสูนตั้งปวงบวนยินกินเหล้า หน่อยหนึ่งถึงเขากว้างวงโกดลันลังพา พ้นพักอยู่หันปาลำตังกอกองนะทางพ้นมาพ้นสร้างเน่นดังปาลำผามนั่งอยู่ตามไสเขาปูพามปาลำใบลา ขาวนางองค์อินไทยสันดอนปัญญาเวทได้มองเห็นเหตุนั้นใจสถานกันวันวาย นึกว่าข้าศึกไงลำมาประสิทธิ์ชิงนางมองดูพังทั้งจิตโศกว่าไทยใจเต้นนะเอิ้นดาวนางมัทธิลาหีบมาเด้อนางดื้ออย่าได้อยู่ข้าศึกมาต่อสู้เฮาแล้วกันด้วนเนีย พอแต่สวนมาที่แล้วได้ขึ้นสู่เหี่ยวหินปีนตามผาสันสันคอยย่องแยงลีละมาที่นางเลยย้ายไปตามพระพี ละ แล้วมองดูสาลันทีตลอดทางและมาจำได้กันแม่นยำนะบ่แม่นศึกใหญ่ลำหากแม่นไผหากแม่นไผเสนาทั้งปัญญาสูญใสแม่พูดสดีเงา มารับเอาข้าวนี้ภาษามียายานย้อนรีบออกจากธรรมเดี๋ยวนี้ยาสีนั้นนะเพิ่นมาซื้นสู่บ้านคือดังพรประทาน มาคาวานองค์อินเพิ่นประทานพรหาย จังแม่นสมใจได้มานุไม่ซอยซื่นประเวทฟ้าวลุกขึ้นกันมองเยี่ยมไพพูนนะ แม่นเที่ยงเทคือดังมาที่ขานบริวารเสนากันไปพ้นตั้งข่ายละเลี้ยวเบิ่งใหญ่อย่างล้อมจอมดอยเดียลาดาดล้วนเตอำมาตกามาตอนรับเฮา ละ หน่อยหนึ่งพระเวทเจ้าพร้อมพามนางมาที่เกิดยินดีในพระไทยโลดบ่กว่าเก่งยาน เดินไปตามปาลานเกยเลยมาตั้งท่านั่งอยู่บนนาศาลาคอยรับพระพ่อเจ้าทรงยิ้มอิ่มพระทัย ละ กุงสนใสจึงได้พร้อมญาพุทธดีเดินนาพ้นเสนีหอดอาสมแก้วนะมาที่นางนงแก้วเล่มใบไปหาญาองค์ประเวทบอสาถึงเจ้าพ่อตนนะ ดีใจลายมากล้นสวมกอดจุมพิษน้ำตาไหลดินลีกหวยเหี่ยหวนเฮทางหาย สวนมาบทตาไทยสองอ่อนเดินหอดไปกอดข้ามพ่อเจ้าทางไอหำหา ยนะพวกเสนากามให้หมดหมู่ได้เห็นการ นะนายไปวันดวงดอนหวนเฮกันทั้งห้องละจนคนพ้องสยองเก้าเป็นเล่าห้องให้ไผก็ได้เอาโอได้เห็นหน้ายางมาละ พระราชาและพ้นลานสงบลงมิดสิลีละนาย วงกฏคีรีเงียบปานผีปาสาเวลาในแปลกใจ ฮอนถึงเทพทอนไทยปะอินอยู่ถึงบุญนิมิตฝนตกลุงสาดปะกายพุ่มพื้นนะหมดตัวคนเลยฟื้นสติคืนคือเก่าฝนโบกะลาพัดไหลลังเต้าพ้นลานในเต้าคืนนะ มหาราชมาถึงนี้พอดีแล้ว หกสิบเก้าปะคาถาจบลงกันเพียงตอนนี้ขันกันน้ำ ที่ต่อก่อนนะนอนนะสันดานโอม นะโอโอโอ โอ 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 ยนอ